สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมโซชิระซาชิโร่ครับ และพิธีกรด้านขวามือผมคือ
เมจิค่ะ
โอเค พวกเราเป็นพิธีกรในวันนี้
ใช่ค่ะ
ในรายการอาริ
อันนี้ 3D ค่ะ
3D คอนเซปต์รายการนะฮะ 3D มาจากอะไร
D ที่หนึ่งนะคะย่อมาจากอะไรเอ่ยพี่ซัน
ครับ D ที่หนึ่งอะไรอะน้องเมย์ไม่ยอมบอกตั้งแต่แรกเลย ไม่ได้เตรียมเลย
Dream ไงดี
อ๋อ Dream เพราะว่าคนทุกคนเราอะมีความฝัน D ที่สองครับน้องเมย์
ใช่ค่ะ ดีไซน์ค่ะ
ดีไซน์เราจะทำให้โลกฟุตบอลและโลกแฟชั่นมาผนวกด้วยกันถูกต้อง
มาผสมกันแล้ว D ที่สามค่ะ
D ที่สามคือ Discover เราจะค้นหาสิ่งที่อยากรู้เกี่ยวกับโลกฟุตบอลมาให้คุณที่นี่ แล้ววันนี้มีอะไรครับน้องเมย์
วันนี้นะคะมีการเปิดตัวรองเท้าค่ะ
ใช่ครับเป็นรองเท้า Nike Vapor Mercurial 9 พรีเซนเตอร์หลัก
รองเท้าอะไร คือ
คือโรนัลโดและเนย์ม่าร์จูเนียร์นะฮะ
ใช่ค่ะ ซึ่งวันนี้เขาจะมาเปิดตัวกับเรา
ใช่ครับ ต้องลองไปดูหรือเปล่านะฮะ ยังไงตามน้องเมย์ไปดูเลย
<laughs>
เดี๋ยวน้องเมย์จะเป็นคนไกด์นำพา
พาไปดูที่ร้านนะคะใช่ค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูข้างในร้านกันดีกว่าค่ะเชิญ
ดูงานถูกต้อง ไปเลยครับ ไป ไปไปตอนนี้นะฮะเราก็อยู่ที่ร้าน Ari Football Concept Store สยามสแควร์ชั้น 2 นะฮะ วันนี้มีอะไร
วันนี้นะคะมีการเปิดตัวรองเท้าเจ้าสองคู่นี้รุ่น
ใช่ครับน้องเมย์ Nike Nike Nike
ที่ไนกี้ค่ะ
Nike
ใช่แล้ว Nike Mercurial Vapor 9 ค่ะใช่แล้วสองสีสดใสมากเลยนะคะ
ถูกต้องนะฮะ ครับสักครู่นะครับ
พี่ซันค่ะ
ครับผม
พี่
โอเค
เราอัดเนี่ยพี่
เดี๋ยวสั่งของให้พี่ก่อน
อ่ะ พี่ซันทิ้งหนูพี่ซันทิ้งหนูอยู่คนเดียวไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเมย์จะพาไปหาผู้รู้นะคะ เจ้าสองคู่นี้ที่มาที่ไปเป็นยังไงนะคะ เราไปติดตามเลยค่ะ พี่วินสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
นี่นะคะ ตอนนี้เราอยู่กับพี่วินนะคะ เดี๋ยวเราอยากให้พี่วินนะคะ แนะนำตัวกับแฟนรายการของเรานะคะ พี่วินแนะนำตัวค่ะ
ได้ครับ ชื่อวินนะครับ ปิ่นศิโรดมนะครับ หรือเรียกสั้นๆว่าวินนะครับ เป็น Channel Manager ของบริษัท Nike ประเทศไทย
ทำไมพี่วินถึงเลือกร้านเรา Ari Football Concept Store ในการเปิดตัว
โอเค
Vapor 9 ครั้งนี้
ครับ จุดดีหรือจุดแข็งของ ARI เนี่ย คือเราเป็น Premium Position คือเราวางตำแหน่งคือเราขายเฉพาะตัว base level หรือว่าตัวที่แพงสุดตัวท็อปหรือวัยรุ่นเรียกตัวท็อปนั่นเอง
สินค้าที่ ค่ะ
นะครับ
อยากให้พี่วินฝาก Vapor 9ละกันให้แฟนรายการ
โอเค ก็ฝากแฟนนะครับ MV หรือว่า Mercurial Vapor นะครับ ให้รีบมา
นะ
จับจอง เพราะว่าเชื่อ
ที่ร้านนี้
ที่ร้านนี้นะเพราะเชื่อมั่นได้เลยว่ายอดขายเนี่ย
อาริของเรานะคะ เนาะพุ่งกระฉูดแน่นอนนะคะ
นะครับ แล้วก็เร็วแน่นอนน่าจะหมดอย่างรวดเร็วนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ยินดีครับ
Get your own click. The bigger the bill, the harder you ball.
อยู่ไหนเนี่ย
นี่พี่ซันทำอะไรอยู่เนี่ย
อ้าว นี่ไงกำลังหารองเท้าให้ลูกค้าอยู่เมื่อกี้
อะทิ้งเราอะทิ้งเราคุยกับพี่วินอยู่คนเดียวอะ
ลูก ค้า VIP เขาโทรมาจริงๆถ้าคนนี้ไม่ VIP นะโหมันจะ
ทำไม
สุดยอดจริงๆคนเนี้ย
จริงเหรอนึกว่าเดินมองสาวอยู่ในที่นี้
กำลังดังเอ้ยสาวดูที่ไหนก็ได้กำลังดังวันนี้กำลังดังไป
เอ้ย อ่ะทำไม
เดี๋ยวพี่ต้องเอารองเท้าคู่นี้ไปมอบให้เขาแล้วไปส่งไงส่ง
เขา อ่ะโอเค
โอเค
Thing we know is go hard. Make sure you do whatever it is that you gotta do. That's your job. And niggas gon' hate, but that's no prob. So hey, fuck them, don't need nothing from them. Some niggas talking, but the shit they claim it don't mean nothing. It's straight from Cali, that's what's in my joint, that's what I'm puffing. OG.
Got full of trash straight to the ocean. All black van is slowly rolling. Headlights off, don't be the chosen. Think it's a game, then drop a token. Up this creek without a paddle.
เอามาแล้วนี่สุดยอด guest พิเศษของเราคนนี้
ใช่แล้ว
นี่เรามอบไปก่อนให้โชว์แรงนะ
ครับผม
โอ้โหสวัสดีครับพี่บอล
โอเคพี่บอลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้ก็ดีใจมากกับรายการ ARI 3D นะ
ใช่แล้ว อาริทีดี
ครับผม 3D
โอเควันนี้น้องเมย์มีอะไรอยากถามพี่บอล
ค่ะ หลังจากที่พี่บอลกลับมาจากสเปนเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อไม่ใช่ครับ
คนละคน
อ้าวผิดคนอ่ะโทษที
บ้านะธีรศิลป์
ไม่ใช่ธีรทร
ที่
ทีละสี
ธีรเทพ
ธีรศิลป์ ธีรธีรทร
ธีรธรโอเคธีรศิลป์แดงดานะแต่ยังไงวันนี้เราอยู่กับพี่บอลจักรพันธ์พรใสปีกตัวจี๊ดของเรานะครับ
ใช่ค่ะ
Work, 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 work. Diamonds all in my.
น้องเมย์มีอะไรจะถามเลย
ค่ะ พี่บอลรู้สึกยังไงบ้างคะกับการที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ของ Vapor 9 รุ่นนี้ค่ะ
ก็รู้สึกยินดีแล้วก็เป็นเกียรติอย่างเงี้ยที่ได้สวมรองเท้า Nike แบรนด์ระดับโลกครับก็ แล้วก็เป็นรองเท้าตัวเดียวกับพวกคริสเตียโน่อะไรเงี้ยครับก็คือ
อืม
เหมือนยกระดับตัวเราด้วยครับผม
อ๋อ
ถ้าสมมุติว่าพี่ดีไซน์สีเองได้เลย
เออ
อือฮึ
พี่อยากได้สีอะไรสำหรับ Vapor 9ตัวนี้
อืม
ก็สีนี้ก็เจ๋งนะผม
สีนี้นะพี่ชอบสีนี้นะ
หวานดีครับสีนี้ก็สวยสวยชอบ
<laughs> หวาน
อยากเห็น
ชอบสีนี้
หวานไงหวานเข้ากับหน้าพี่เขา
ใช่ครับถูกต้องแน่นอน
ถูกต้องดูทรงผมก็รู้ว่าเหมาะกันขนาดไหนนะ
ก็คือ ทำมา match กับรองเท้าเลยโดยเฉพาะครับผม
ถูกต้องครับ <laughs> ทำผม match กับรองเท้าโดยเฉพาะ
ครับผม
ถูกต้อง
ถูก
ครับ
ทีมในฝันที่พี่บอลบอกว่าเออพี่บอลรู้สึกว่าแบบชอบแล้วก็อยากจะไปร่วมเตะด้วยอ่า
เล่นด้วยถ้ามีโอกาสพี่บอลอยากได้ทีมไหน
ก็แน่นอนครับลิเวอร์พูล
ลิเวอร์พูลอ๋อ
ก็คืออยากไปเล่นแต่อีกทีมหนึ่งก็คือบาร์เซโลนา
โอเค
อืม
อยากไปเล่นกับนักเตะระดับโลกบ้างครับว่าจะเป็นยังไง
โอเคสุดยอดเลยอยากเห็นพี่บอลอยู่ในนั้นเหมือนกันสักวันหนึ่งผมอาจจะเห็นพี่บอลอยู่ในนั้นนะครับ
ครับผม อา ในไหนครับ
ในลิเวอร์พูลดิพี่
โอเคครับ
<laughs> โอเคเดี๋ยวยังไงเรามีการเซ็นให้พี่เซ็นเสื้อ
ได้ครับได้
ทีมชาติไทยแล้วก็ให้มอบเป็นของ
ครับผม
เดี๋ยวจะมอบเป็นของขวัญระลึก
ขวัญที่ระทึก อ๋อระลึกนะโอเคจ้ะ
ระลึก
ให้กับแฟนรายการของเรา
โอเคให้พี่บอลเซ็นเลยพี่บอลวางรองเท้าสักครู่นะ
ครับ
ปึ๊บ
Play hard, work hard, play hard, work hard, play hard, work hard, play hard, work.
นี่เป็นไง
เราเอาจะมอบสำหรับแบบแฟนรายการของเรานะคะเดี๋ยวมีคำถามหลังรายการค่ะ
ถูกต้องครับ กติกาจะเป็นไงเดี๋ยวต้องติดตามกันนะยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่บอลมาก
ค่ะ ใช
ครับผมครับ
สำหรั่บเวลาที่สละให้รายการอาริ 3D ของเรา
โอเคครับ
ก่อนนะครับ แล้วขอกอดน้องเมย์ด้วย
กอดด้วย
มาพูดพร้อมกันอีกที ARI 3D
Work, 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 work.
สำหรับแฟนรายการที่ติดตามเรามาถึงช่วงนี้แล้วนะฮะ ตอนนี้วันนี้เรามีของพิเศษพิเศษมามอบให้กับแฟนๆรายการ เป็นเสื้อ Nike Vapor 9 นะฮะ มีตาแบชของ Mercurial ด้วยที่มี100อันในประเทศไทยเท่านั้น และพร้อมลายเซ็น
มีลายเซ็นของพี่บอลจักรพันธ์ด้วยค่ะ
ปีกเบอร์ 16 ทีมชาติไทยที่กำลังฮอตอยู่ขณะนี้กติกาทำไงถึงจะได้เสื้อตัวนี้ไป
กติกานะคะง่ายๆค่ะเพียงแฟนๆรายการของเรานะคะเสนอความคิดเห็นมาว่าอยากให้พี่บอลเนี่ยไปเล่นกับสโมสรไหนมากที่สุด
อย่างเช่นอยากได้ให้ไปเล่นแมนยูเพราะว่า
อะไร
เพราะว่าจะได้ให้เล่นคู่กับแลนกิ๊กอะไรก็ว่าไปนะฮะ
ใช่ค่ะเสนอความคิดเห็นมานะคะเดี๋ยวทีมงานของเรานะคะจะคัดเลือกคำตอบที่โดนใจมากที่สุด
ถูกต้อง
รับไปเลยค่ะเสื้อตัวนี้นะคะ
ครับผมและยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะฮะที่ติดตามเราแต่เรายังจะไม่ลาเพียงเท่านี้
ใช่
เพราะยังมีช่วงที่น้องเมย์ต้องไปทำต่ออีกคือ
ช่วงใหม่นะคะเป็นช่วง
แม่บ้านนักฟุตบอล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 
เอาละค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่ในช่วงแม่บ้านนักฟุตบอลนะคะตอนนี้มาอยู่ในงานอินเตอร์คลับครั้งที่2นะคะเดี๋ยวเมย์จะไปเจาะลึกคำถามที่ทุกคนอยากรู้และเมย์ก็อยากรู้เข้าไปชมในงานกันเลยค่ะไปเลย
While I press up on that girl in the mist of the smoke in the air, the reflection of lights that glare. She be out of control like a hydroplane in plain sight. I might have to stare, and that's power steering, a power trip will see my appearance, a pile of hundreds all
เนี่ยใกล้ถึงวันวาเลนไทน์ละถ้าน้องอ่ะมีเตะบอลคู่สำคัญเลยแต่นัดแฟนไม่กินข้าววันวาเลนไทน์แต่เพื่อนดันโทรมาบอกว่าเฮ้ยจีนมีเตะบอลคู่สำคัญมาแกพลาดไม่ได้น้องจีนนะคะจะเลือกอะไรระหว่างไปเตะบอลหรือไปกินข้าวกับแฟน
แน่นอนครับไปกับแฟนแน่นอนครับแต่ประเด็นคือยังหาแฟนไม่ได้เลยครับ
เลือกแฟนครับเพราะว่าวันนี้มีแฟนมาคุ้มด้วยแล้วก็เตะบอลเตะเมื่อไหร่ก็ได้แต่วันวาเลนไทน์เนี่ยปีนึงมีหนเดียวผมเลือกแฟนครับ
แน่นอนครับพี่ชีวิตผมเกิดมาเพื่อบอลครับผม
เลือกบอลครับเพราะผมเป็นช้างเท้าหน้าครับ
เลือกฟุตบอลนะครับฟุตบอลเป็นชีวิตจิตใจนะครับถ้าขาดฟุตบอลไปก็ไม่รู้จะทำไงครับ
ผมก็เลือกแฟนครับผมเพราะว่า วันนี้แฟนมาด้วยครับ
แฟนผมอยู่นี่ผมยังพูดบอลเลย
โทรชวนกิ๊กอะไรอย่างงี้ กินข้าวกับเด็ก
เลิกอย่างเดียวเลิกแน่นอนไม่ต้อง
นอนเหงาอยู่บ้าน ด่าอย่างเดียวก็ไม่มีเหตุผลอื่นก็แฟนก็ต้องสำคัญกับฟุตบอลอยู่แล้วป่ะ
กินคนเดียวก็ได้
ออกไปกินกับเพื่อน
ไปกินกับกิ๊กค่ะเพราะว่าแฟนเห็นบอลสำคัญกว่า
ก็คงจะตามไปเตะบอลด้วยค่ะเพราะว่าอยากอยู่ใกล้ๆค่ะ
หนูก็จะดีใจมากค่ะเพราะว่าคนไปเตะบอลแต่ว่ามีอารมณ์ทางเพศค่ะแต่ว่าเราจะกลับมาเจอกันตอนกลางคืนค่ะ
หนูจะตามไปจิกหัวมันที่สนามบอลค่ะแล้วลากมากินข้าว
ก็คงห่อข้าวไปให้แฟนกินข้างสนามบอลนะคะก็ไปให้กำลังใจด้วย สร้างภาพ
หนึ่งก็คือก็ไม่ได้มีแฟนคนเดียวปะ <laughs> ก็คือไปกินกับกิ๊กก็ได้ อันที่สองก็คือว่าถ้าเกิดรู้เขาไปสนามบอลไหนก็ไปสนามบอลนั้น คือว่าเขาคงไม่ได้เป็นผู้ชายคนเดียวที่เตะบอลอยู่
ก็คงไปเซอร์ไพรส์ที่สนามแทน ถึงเขาจะลืมแต่เราก็ไม่ลืมเขาค่ะ นางเอกอ่ะ
ก็คงแบบเคืองๆแต่ก็ไว้ปีหน้าก็ได้ค่ะ
หนูก็คงไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเขาควรจะทำหน้าที่อะไรที่สำคัญกว่าวาเลนไทน์เมื่อไหร่ก็ได้ วันไหนก็ได้วันนู้นวันนี้ก็เหมือนกันทุกวันนะคะ
ไม่เป็นไรเจอหลังเตะบอลก็ได้ค่ะ
ตามไปที่สนามบอลค่ะ แล้วเราก็ไปหาผู้ชายคนอื่นค่ะ
ก็จะให้แฟนเอาเพื่อนทั้งทีมมากินข้าวด้วยกันหมดเลยจบๆค่ะ หลายๆคนค่ะ จะได้ผู้ชายทั้งทีมเลยค่ะ ไม่ต้องไปกันสองคนไม่ชอบโรแมนติกค่ะ ชอบหลายคนค่ะ
ไม่เป็นไรเราไปกับคนอื่นก็ได้ ก็ไม่ได้มีแค่คนเดียวนะ
ก็คงนั่งเศร้าอยู่บ้านค่ะ คือแบบว่าแบบนางเอกนางเอก
ก็ไปเตะกับแฟนเลยค่ะ ถอดเสื้อเตะกันเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ไปเตะบอล
เป็นไงบ้างคะสำหรับคำตอบในช่วงแม่บ้านนักฟุตบอลของเรา หวังว่าคงจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีคำถามหรือมีข้อเสนอแนะอะไร ให้ส่งมาที่แฟนเพจของเรา www.facebook.com/arifootball ค่ะ
เป็นไงครับช่วงแม่บ้านนักฟุตบอลบอลโอ้โหใช้ได้นะน้องเมย์ไปคนเดียวได้ด้วยนะเก่งเหลือเกิน
ถามในสิ่งที่ผู้ชายอยากรู้และผู้หญิงอยากรู้
แล้วเป็นไงเขาตอบโอเคนะคำตอบน่ารักนะแต่ละคนโอเค บางคนก็จะได้รู้ว่าสิ่งที่เอ้ยทำไมผู้ชายต้องเตะบอลเอ๊ะทำไม
ผู้หญิงต้องไปนั่งรอผู้ชาย
อะไรอย่างนี้ก็ได้จะรู้กัน และเทปต่อไปเราจะไปไหนก็ต้องติดตาม
ใช่ค่ะ
แต่ยังไงวันนี้เราก็ต้องทิ้งท้ายว่าฝากผลงานพวกเราไว้ที่
www.facebook.com/ari
ฟุตบอลโอเค หรือว่าจะติดตามทาง YouTube ในรายการ ARI 3D นะฮะ โอเค ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีวันนี้ของเราด้วย
ไนกี้ค่ะ
Ari Football Concept Store Blue Box Sport ID แล้วก็แฮตทริก
ใช่ค่ะ
โอเคครับงั้นวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะเพียงเท่านี้
เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ไปกลับบ้าน
ไป
Work, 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 work.